สวัสดีครับพบกับ NAM Khunakorn นะครับพี่วันนี้เรามาอยู่กันที่ไหนครับ
VT แหนมเนืองอุดร
ลองกินให้ดูหน่อยครับ
ว่ามันมีวิธีการกินแบบไหนครับ
ได้เลย
แหนมเนืองชุดใหญ่ครับมีหมู10ชิ้นครับเรามาชมการกินสไตล์THEโต้งกันครับเริ่มแรกหั่นหมู
ดูเห็นไหม
รูไว้ทำอะไรอ่ะ
ใช่ ใส่พริก
รูไว้ใส่พริก
นี่ เขาจะใส่แบบนี้ นี่คือการกินที่ถูกต้องนะ
อ๋อ
นี่มา แล้วก็ตักกินอย่างนี้
อ่า อย่างนี้เหรอ
ใช่นี่ลุยเลยเข้าปาก
โอ้โ
ร่วงเต็มเลยนะพี่
เรื่อง
ห
นี่เห็นดักไหม
ผักอะไรพี่
ไม่ต้องดู
ไม่ต้องดูบาซานยัดเข้าปากอีกเหรอพี่
โอ้โห
ผักกาดหอมอีก
เอางี้เหรอ
แล้วแผ่นแป้งเอาไปทำอะไรพี่ไหนไหนไหนกินแบบไหน
กี่แผ่นอ่ะไม่รู้
ไม่รู้
ต้องม้วนใช่ไหม
อ๋ออย่างนี้ป่ะม้วนอย่างนี้
การเรา
อ๋อแสดงว่าผมก็กินผิดมาตลอดผมขอกินบ้างพี่
หยิบพริกมาใส่รูตามด้วยกระเทียมแตงกวาเล็กน้อยกล้วยดิบอีกนิดนึงปิดท้ายโดยน้ำจิ้มแล้วก็กิน
อันนี้ข้นมากเลย อร่อยมากอันนี้ผักอะไรผมไม่รู้เหมือนกันนะ
ถูกต้องมันเข้าไป
แผ่นแป้งต้องมาละกี่แผ่นก็ได้หยิบออกมาทีเดียวเลย
นะ ไม่รู้
ผมขอฉีกได้ไหม
เฮ้ยจิ้มน้ำจิ้มหน่อย
จิ้มเลยใช่ไหม
นั่นแหละ
กินกันอย่างนี้ใช่ไหม
ถูกนี่แหละ
โอ้ผมกินผิดมาตลอด
นั่นแหละ นั่นแหละ
ผมชอบกินแบบนี้นะกินง่ายไงอ๋อยุ่งยากมันอาจจะเสียเวลานะผมเพิ่งรู้ว่าที่ผ่านมากินผิดมาตลอด
อ่ะ อ่ะ
โอเคเจอกันคลิปต่อไปนะครับพี่สวัสดีครับ